Penang curry chicken medium with with fried rice.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกฤติยดา Lifestyle ใช้ชีวิตอยู่ในนิวซีแลนด์นะคะ วันนี้เอก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานในนิวซีแลนด์มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เป็นประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสำหรับคนที่กำลังมองหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานต่างประเทศนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า เอ๊ะทำงานนิวซีแลนด์จะต้องได้ภาษาอังกฤษในระดับไหนเก่งแค่ไหนกัน เธอถ้าเราอยากจะมาทำงานนิวซีแลนด์เราจะต้องมี ไอเอล ไหม จะต้องเก่งในระดับจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกหรือเปล่า เอก็จะมีประสบการณ์โดยตรงของตัวเองมาแชร์ให้เพื่อนๆได้เป็นข้อมูลเป็นประโยชน์บ้างนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ประสบการณ์ในเรื่องนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงของเอเองนะคะ ก็คือเอทำงานในนิวซีแลนด์เนี่ยทำงานในนิวซีแลนด์และใช้ชีวิตในนิวซีแลนด์เนี่ยมาประมาณเกือบสิบปีแล้ว ก็ขอบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าจะเป็นประสบการณ์โดยตรงของตัวเองไม่เกี่ยวกับประสบการณ์อื่นของใครนะคะ แล้วก็ในคลิปแต่ละคลิปเป็นการแค่แชร์ประสบการณ์นะคะ ไม่สามารถที่จะหางานให้เพื่อนๆได้นะคะ จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะต้องทำงานในต่างประเทศ และจะต้องใช้ภาษาอังกฤษหรือเปล่า และมีความสามารถในภาษาอังกฤษ มีความรู้ในภาษาอังกฤษในระดับไหน ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เอกดคนละ Subscribe นะคะ หรือกดแชร์เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะงานต่างประเทศใครๆก็ต้องคิดว่าเฮ้ยมาทำงานต่างประเทศเนี่ยประเทศไหนที่ใช้ภาษาอังกฤษแตกต่างกันออกไปแต่ละประเทศนะคะ บางประเทศจะใช้ภาษาอังกฤษ บางประเทศก็จะใช้ภาษาของเขา ส่วนของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลาง ในการใช้ภาษาอังกฤษในนิวซีแลนด์นะคะ ก็แต่ละอาชีพแต่ละงานก็แต่ละแต่ละวีซ่าก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เอจะยกตัวอย่างอย่างเช่นคนที่ได้วีซ่ามาทำงานในร้านอาหารไทยเนาะก็อย่างเช่นพ่อครัว แม่ครัว เด็กเสิร์ฟในร้านอาหารไทย โดยปกติแล้วเนี่ย คนที่ได้วีซ่าเป็นเชฟเป็นกุ๊กมาทำงานในร้านอาหารไทยเนี่ย ที่นิวซีแลนด์ใน list รายการคุณสมบัติที่จะยื่นขอวีซ่าไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ไม่มีระบุว่าคุณจะต้องมี ไอเอล เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคนที่ได้มาทำงานในร้านอาหารไทยในครัวที่เป็นเชฟหรือเป็นกุ๊กก็ไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษ หรืออาจจะเก่งอยู่แล้ว อาจจะได้อยู่แล้ว อันนั้นก็ถือว่าดี แต่ในส่วนบางคนนะคะ เป็นรุ่นที่แบบมีอายุ ประมาณอายุ ห้าสิบ up อะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนรุ่นเก่าใช่ไหมภาษาอังกฤษ ก็อาจจะ ไม่ได้เรียนมากมายเหมือนเด็กสมัยใหม่เนาะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเชฟในร้านอาหารไทยเนี่ย เขาก็ จะไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ แล้ว มีคำถามว่าแล้วทำงานยังไง ถ้าเชฟในร้านอาหารไทย คนที่ทำงานในครัว ถ้าไม่ได้ภาษาอังกฤษ คือตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วอ่ะในครัวเนี่ยเขาจะมีบางตำแหน่งที่จะต้องได้ภาษาอังกฤษสื่อสารได้ สื่อสารกับคนข้างนอกได้ สื่อสารกับพนักงานเสิร์ฟ โดยปกติแล้วพนักงานที่อยู่ในร้านอาหารไทยเนี่ยในส่วนของ หน้าร้านนะคะ อย่างเช่น manager ส่วนมากเขาจะรับเป็นคนไทย ซึ่ง manager เนี่ยต้องเก่งภาษาอังกฤษแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็จะต้องมี ภาษาอังกฤษมี ไอเอล ในระดับของในการขอวีซ่าของเขาเนาะ ก็เพราะฉะนั้นการสื่อสาร ระหว่างเชฟ ระหว่างพนักงานในครัว ก็จะมีคนที่คอยช่วย support ช่วยเหลือก็อย่างเช่น manager ที่เป็นคนไทย แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารไทยก็จะมีเป็นคนไทยซะส่วนใหญ่ อาจจะมีเป็นฝรั่งเป็น ชาติอื่นด้วยก็มาผสมรวมๆกัน ซึ่งเพราะฉะนั้นพนักงานที่อยู่ในครัวเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเก่งภาษาอังกฤษมากมายเท่าไหร่ก็ได้ ก็มีคนที่ คอยช่วยเหลือ คนที่ได้ภาษาตรงนี้เขาจะคอยช่วยเหลือคอย support อยู่นะคะ แต่ในตำแหน่งสำคัญอีกตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่งที่ออกอาหาร สมมุติว่ามีเด็กเสิร์ฟเป็นฝรั่งใช่ไหมไม่มีเด็กเสิร์ฟคนไทยเลย ก็จะมีคนที่ออกอาหารตรงนี้จะต้องได้ภาษาอังกฤษ ไม่ได้ต้องเก่งมากก็ได้ แต่อาจจะได้ภาษาอังกฤษที่ดีในในระดับหนึ่ง เพราะว่าจะต้อง run บิล run ออเดอร์ แล้วก็พูดคุยกับพนักงานเสิร์ฟว่าอันเนี้ยมันชื่ออาหารอะไร ไม่เอาอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมา เด็กเสิร์ฟเข้ามาถาม ถ้าเป็นเด็กเสิร์ฟฝรั่งใช่ไหมคะ เขาก็ต้องสื่อสารได้ ซึ่งตำแหน่งตรงที่ run อาหารออกไปให้เด็กเสิร์ฟไปเสิร์ฟเนี่ย ก็จะต้องได้ภาษาอังกฤษในระดับหนึ่ง อันนี้ที่เอยกตัวอย่างมาเป็นตำแหน่งหนึ่งที่ ไม่ต้องมีภาษาอังกฤษ ไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษ ก็สามารถทำงานได้ เชฟ พ่อครัว ในร้านอาหารไทย แล้วก็ตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่ง ในร้านอาหารไทยนะคะ ที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษ ก็คือพนักงานเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะต้องได้ภาษาอังกฤษในระดับหนึ่ง อาจจะไม่ต้องเก่งมาก ไม่ต้องได้ ระดับภาษาอังกฤษในการทดสอบภาษาอังกฤษที่แบบสูงดีเวอร์ก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะ รับเป็นเด็กนักเรียนนะคะ ที่มาเรียนเรียนภาษาเรียนหนังสืออยู่ใน นิวซีแลนด์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเด็กที่เลิกเรียนแล้วมาทำงานเสริมในตอนเย็น งานเสริมในวันหยุด เด็กนักเรียนเหล่านี้เขาจะมีพื้นฐาน เขาจะมีระดับการทดสอบภาษาอังกฤษก่อนที่จะมาเรียน ก่อนที่จะมาเข้า high school ก่อนที่จะมาเรียน university เรียนภาษา ตำแหน่งที่เป็นเด็กเสิร์ฟก็จะต้องให้ภาษาอังกฤษอยู่ในระดับหนึ่ง เพราะว่าจะต้องสื่อสารโดยตรงกับลูกค้า รับออเดอร์ รับเช็คบิล รับโทรศัพท์ เอ๊ะ แต่เห็นเอทำงานรับโทรศัพท์อยู่หน้าร้านด้วยใช่ไหม ก็คือเนี่ยเป็นวีซ่าที่ได้ติดตามสามี เขาไปทำงานที่ไหนเราก็สามารถทำงานที่นั่นได้ ถ้านายจ้างร้านนั้นเขารับใช่ไหม แล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือจะทำงานในครัวเป็นผู้ช่วย ออกอาหาร ทำงานหน้าร้าน ทำงานเสิร์ฟ เพราะฉะนั้นก็คือมีประสบการณ์มาบ้างแล้วนะคะ ก็เป็นคนที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรมากมาย ก็อยู่ในระดับที่พอใช้ได้ เพราะว่าตอนสมัยที่เราเรียนมหาลัยเราเรียนจบมาเนี่ยเราก็ตอนสอบนี่ก็คือสอบตก สอบตกด้วยซ้ำ แล้วเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษเลย ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันด้วย แต่และแล้ว พอได้มานิวซีแลนด์มันก็ต้องได้ใช้ใช่ไหม สถานการณ์มันบีบบังคับ ต้องพูด ต้องคุย เพราะว่ารอบตัวเราเนี่ยก็จะเป็น ก็จะเป็นแต่คนนิวซีแลนด์ เราจะต้องใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นเราออกไปซื้อของไปธนาคาร ไปหาหมอบ้าง และการทำงานอีกเรื่องสำคัญที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษ แล้วถ้าตัวเองไม่เก่งทำงานไปทำงานได้ยังไง แล้วจะต้องทำยังไงถึงจะทำงานให้ได้ เดี๋ยวเอจะมีคลิปตัวอย่างในการพูดภาษาอังกฤษในการทำงานของเอให้ดูกันนะคะว่าเอพูดในประมาณไหนเนาะ ก็อาจจะไม่ได้เก่งมากมายเพราะว่าก็ได้เท่าที่ได้ที่ทำได้เท่านี้นะคะ เพื่อนดูแล้วกันว่าเพื่อนๆที่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยสามารถพูดได้ประมาณไหนบ้าง สามารถทำงานหน้าร้านรับออเดอร์รับโทรศัพท์ พูดประมาณไหน จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการฟังซะมากกว่า เราไปฟังกันเลยค่ะ
We have the one chicken pad thai. Uh, how spicy? Mild, medium, or hot? Yes, and one fried rice with chicken satay. Yes. Alright, and can you please come pick it up? Alright, thank you so much. And can I have your name, please? Alright. Yeah. Um, should be take about fifteen minutes. Alright, thank you very much. See you soon. Bye.
That's fried rice.
Yes.
Yes. Anything else?
Penang curry chicken medium. Yes, with fried rice. Yep. Massaman curry beef medium. Yes. Steamed rice, fried rice and beef fried rice. Yes. One extra steamed rice. Four. Four fried rice. You want extra two more steamed rice? Yes. Yes, anything else? Yeah, sure. So you have one vegetarian spring roll, one prawn pad thai medium, one chicken stir fry vegetable cashew nut medium, one chicken green curry medium, one chicken panang curry medium, and the last one, one beef massaman curry medium. So all the come with just uh four fried rice, and you want two extra steamed rice. Yes, anything else? Yes, thank you very much. And it can, how much? Just a moment. So this come one hundred and twenty-four. Anything else? Yes, thank you very much. And can I have your name, please? D W E. Yeah, and should be take um just a moment. About twenty-five minutes. Alright, thank you very much. See you soon. Bye. ประสบการณ์ที่เอผ่านมาในตามร้านอาหาร ส่วนใหญ่แล้วจะทำร้านอาหารไทยเนาะ ถ้าในส่วนของในครัวเป็นในส่วนของคนออกอาหาร หรือเขาเรียกว่า checker เรียงบิล ไล่บิล เช็คอาหารออกไปตามโต๊ะ โต๊ะไหนก่อน โต๊ะไหนหลัง ต้องคุยสื่อสารกับพนักงานเสิร์ฟ ซึ่งบางทีก็ไม่ใช่คนไทย ต้องสื่อสารกับเขา อันนี้โต๊ะไหน อาหารชื่ออะไร อันนี้ไม่เอานู่นไม่เอานี่ อันนี้ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เอได้ทำมาในร้านอาหารไทย ไม่ได้เก่ง แต่ทำไมทำได้ ก็ขึ้นอยู่กับตัวของตัวเอง ว่าตัวเองอ่ะมีความพยายามไหม พยายามยังไง ซึ่งสถานการณ์มันบีบบังคับใช่ไหมคะว่าจะต้องทำงานให้ได้ แล้วถ้าเราทำไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่มีงานทำใช่ไหมเลยพยายามที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเอง ประโยคไหนคำไหนเราไม่เข้าใจเราไม่รู้เรื่อง ออกเสียงไม่ถูก จะไปเปิดใน YouTube ใน Facebook ที่เขาสอนภาษาอังกฤษ หรือ เราก็เรียนใน Google Translate ก็ได้ก็คือเป็น Google ที่แปลภาษา ถ้าประโยคไหนเราไม่รู้ใช่ไหมก็ กลับเอาไปเป็นการบ้าน ไปหาข้อมูล ลองฟังว่าเขาพูดออกเสียงยังไง คำนั้นที่เราไม่เข้าใจที่เราฟังไม่รู้เรื่องก็พยายามออกเสียงตาม แล้วก็พยายามพูดคำนั้นประโยคนั้นซ้ำๆ พยายามฝึกฝนด้วยตัวเองนะคะ อันนี้เป็นงานในส่วนของตำแหน่งในครัวนะคะ ก็จะเป็น checker ออกอาหารเนาะ ต้องได้ภาษาอังกฤษบ้าง พอสมควรอาจจะไม่ต้องเก่งมากก็ได้ และในส่วนอีกอีกงานหนึ่งก็คืองานเสิร์ฟร้านอาหารไทยนะคะ ขอบอกเลยว่าตัวเองเนี่ยภาษาอังกฤษไม่ดี ไอเอลก็ไม่เคยสอบ ไม่เคยวัดระดับภาษาอังกฤษ ฟัง พูด คุย พอรู้เรื่อง เขียนได้ อ่านออกอะไรเงี้ย แต่สถานการณ์นั้นเราจะต้องทำใช่ไหม ตอนแรกเราก็กลัวนะ เราได้งานทำเสิร์ฟข้างนอกเหรอ มีแต่ลูกค้าฝรั่งหมดเลย รับโทรศัพท์ด้วย รับออเดอร์ รับออเดอร์ตามโต๊ะ คุยกับลูกค้า รับออเดอร์ เอ่อ คุณต้องการอะไร ลูกค้าก็บอกอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่เอาอันนู้น ไม่เอาอันนี้ ครั้งแรกนี่ยอมรับเลยว่าตื่นเต้นมาก อาจจะมีผิดบ้างในการเริ่มต้น ก็อาจจะมีฟังผิดรับผิด ก็ ต้องได้ภาษาอังกฤษในระดับหนึ่ง ซึ่งตัวเองก็พยายามฝึกฝนพัฒนา จนเอสามารถที่จะทำงานเสิร์ฟได้ ในร้านแรกที่เขาให้โอกาส ในการได้ทำ ซึ่งทำกับน้องๆที่เขาเป็นนักเรียน ที่เขาเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ก็คือแบบน้องเขาคอยช่วยเหลือเราด้วยในบางครั้งที่ เราไม่รู้จริงๆว่าเขาว่าลูกค้าพูดว่าอะไร ให้น้องที่ทำงานอยู่ด้วยกันน่ะคอยช่วยเหลือ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องนักเรียนมากๆเลยที่ช่วยเหลือในการทำงานตรงนี้ให้ผ่านไปด้วยดี งานต่อไปเป็นงาน ประจำที่เอทำอยู่ตอนนี้เป็นงานหน้าร้านนะคะ ซึ่งเป็นร้านร้านที่ไม่ใช่ร้านรีสอร์ทไม่ใช่ร้านอาหารใช่ไหมเป็น เทคเอา a y ก็คือเอช่วยในครัวใช่ปะในครัวก็มีแต่คนไทยอยู่แล้ว ภาษาอังกฤษมันก็ไม่จำเป็น เจ้านาย ก็เป็นฝรั่งต้องสื่อสารกับเจ้านายอยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้เราก็ต้องสื่อสารกับเขาให้ได้ แล้วในส่วนงานหน้าร้านที่เอทำอยู่ก็คือรับลูกค้าหน้าร้าน ลูกค้ามาออเดอร์หน้าร้าน ก็ต้องคุยภาษาอังกฤษ แล้วทำคนเดียว ทำคนเดียวนะคะ เพราะว่าที่ร้านก็ไม่ได้มีพนักงานเยอะ ครั้งแรกที่เขาให้ทำเนี่ย ก็คือแบบคิดว่าตัวเองจะทำได้ไหม จะรอดไหม เขาก็บอกเออ ก็ลองดูนะ เจ้านายเขาก็ดีที่ให้โอกาสการทดลองงาน ลองฝึกฝนในการทำงานในครั้งนี้ เพราะว่า ทำคนเดียว ไม่ไม่มีน้องๆที่คอยช่วยเหลือเหมือนร้านอาหารไทยร้านอื่น แรกๆก็ยอมรับว่าเครียดมาก บางทีก็มีปัญหาด้วย ช่วงแรกจะมีปัญหาลูกค้าก็ มีตำหนิมาเกี่ยวกับภาษาของเราด้วย ก็มีปัญหาอยู่ช่วงนึงแล้วก็พยายามฝึกฝน เพราะว่างานมันต้องทำใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ทำตรงเนี้ย เราก็จะไม่มีงานทำ เพราะเมืองมันเป็นเมืองเล็กๆ เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ ก็งานที่ full time ในช่วงเย็นก็จะหายาก ก็จะมีแต่ร้านอาหารฝรั่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำงานกับเขาได้ไหม เพราะว่าเขาอาจจะรับแต่ ฝรั่งคนที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราได้ทำงานกับแฟน ร้านเดียวกัน แล้วเราต้องทำงานหน้าร้านเราก็ต้องทำให้มันได้ ถึงภาษาเราจะ ไม่เก่งใช่ไหมพยายามฝึกฝน และอีกวิธีหนึ่ง ที่พยายามทำอยู่นะคะ ก็คือพยายามพูดคุยกับฝรั่งกับคนนิวซีแลนด์ ฟังเขา อย่างเช่น การรับโทรศัพท์ทุกวันใช่ไหมมันจะได้ฟังเป็นการ เป็นทักษะในการฟังซะส่วนใหญ่แล้วฟัง เราก็จะฟัง คำ สำเนียงในการพูดของเขาเราก็จำจำจำแล้วเราก็พยายามพูดสำเนียงอ่ะให้ได้ประมาณเขาให้ได้หรือใกล้เคียงเขา อันนี้เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ เอทำฝึกฝนแล้วก็เป็นในส่วนของการที่ทำงานในการใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ฟังเยอะๆ พูดออกไป ถ้าเราพูดไม่ถูก เราก็ฝึกฝึกคำนั้นเรื่อยๆ ลูกค้ามาหน้าร้านก็สำเนียงมันต่างกัน อย่างเช่นคนนิวซีแลนด์เนี่ยจะฟังง่าย ถ้าเขาพูดไม่เร็วนะ แต่บางทีอ่ะเขาพูดเร็วมากเราก็บอก เอ้ย ช้าๆหน่อยได้ไหม ขอให้เขาพูดช้าๆ แต่ถ้าบางคนพูดเร็วใช่ไหม แล้วเราก็พยายามจับใจความ ที่เขาพูดให้ได้ว่าพูดว่าอะไร บางประเทศอย่างเช่นฟิลิปปินส์อย่างเช่นอินเดียเขาใช้สำเนียงในการพูดของเขา มันก็จะฟังยาก เราก็พยายาม ฟังเขาจับใจความในสิ่งที่เขาพูดออกมา จับใจความให้ได้ว่าเขาพูดว่าอะไร นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่ ทำงานต่างประเทศ ก็ต้องฝึกฝนกันไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะเพื่อนๆ เอก็ไม่ได้เก่ง ไม่ได้วัดระดับภาษาอะไรกับใครเขาเลย ก็แต่ก็ยังทำงานได้จนทุกวันนี้ ทำงานมาก็เกือบจะสิบปีแล้ว แต่ส่วนใหญ่ก็จะทำอยู่แต่ร้านอาหารไทยเนาะ แต่ว่า ได้ทำเสิร์ฟ ได้ทำงานหน้าร้านรับโทรศัพท์ มันก็เป็นงานอีกงานหนึ่งที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่คิดว่ามาทำงานต่างประเทศมันต้องใช้ภาษาอังกฤษไหม ก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งงาน อาชีพ ของงานนั้นนะคะว่า มันทำอะไร มันใช้ ยังไง ทำงานในส่วนของตรงไหน นะคะ โดยปกติแล้วในครัวจะไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยทำนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับคนที่มองหางานต่างประเทศ ต้องเก่งภาษาอังกฤษหรือเปล่า ต้องใช้ภาษาอังกฤษไหม เอก็มาเล่าประสบการณ์มาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง เป็นประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ก็การทำงานแต่ละอาชีพ แต่ละสายงาน แต่ละลักษณะงานก็แตกต่างในการใช้ภาษาอังกฤษกันออกไปจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่การที่จะมาอยู่ต่างประเทศ การทำงานก็ต้องทำงานกับต่างชาติด้วยใช่ไหมคะ การใช้ชีวิตประจำวันก็ต้องอามีแต่ฝรั่ง มีแต่คนต่างชาติใช่ไหม เราก็จะต้องปรับปรุงภาษาของตัวเอง พัฒนาภาษาของตัวเอง ในการมาเรียนรู้เพิ่มเติมจากที่เราไม่เคยเก่งภาษาเลย เราไม่รู้เรื่อง เราก็สามารถที่จะมาฝึก มาเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะ ไม่ไม่จำเป็นที่ว่า เอ้ย มาท้อมาแท้ว่าตัวเองไม่ได้ภาษาอังกฤษ เราจะต้องหยุดอยู่แค่นั้น ไม่ใช่ เราสามารถปรับปรุงตัวเอง พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นได้ ก็แล้วแต่บุคคลนั้นๆด้วยนะคะ ว่าจะมีความตั้งใจ มีความรักในการที่จะเรียน มีความพยายาม ในการที่จะฝึกฝนพัฒนาภาษาตัวเองหรือเปล่า ก็เอก็จะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่คิดว่าตัวเองไม่เก่งภาษาแล้วก็กำลังพัฒนาภาษาอังกฤษตัวเองนะคะ เพราะว่าตัวเองเอเองก็ไม่ได้เก่งภาษาเหมือนกันก็พยายามปรับปรุงพัฒนาภาษาของตัวเองทุกๆวัน ส่วนวันนี้เอก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกับคลิปต่อไป ฝากกดกระดิ่งกด subscribe ติดตามด้วยนะ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ